สวัสดีครับทุกท่านครับ เรามาดูหน้าจอมือถือของท่านนะครับของแต่ละคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ง่ายๆครับ หน้าจอมือถือแต่ละคนอาจจะมีแตกต่างกันบ้างแต่หลักๆก็นะครับ คล้ายๆกันนะครับมาดูตรงนี้เป็นอะไรครับ อันนี้เป็น ไลน์ ครับ อันนี้เป็น Facebook ครับ อันนี้เป็น Fingo ครับ อันนี้เป็น Zoom ครับ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มนะแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็น Messenger นะครับ อันนี้ข้อความอ่าอันนี้คือเวลาเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มามันมาที่ ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสไลด์ไปนะครับ ซ้ายขวาเราก็จะเห็นอีกอย่างหนึ่งอยากจะแนะนำให้รู้จักก็คือนี่คือ Play Store หรือ App Store ก็ได้ถ้าเป็น เอ่อ iOS หรือ iPhone นะครับ แต่ถ้าเป็น Android เนี่ยเป็น Play Store นะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยไว้โหลดแอป นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู Play Store หน้าตาเป็นยังไง จิ้มไปเลยครับ นี่นะครับ เวลาเราจะค้นหาจะโหลดแอปอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะพิมพ์คำว่า Fingo นะครับ อ่า นะครับ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะฮะ F I N G O เนี่ย Fingo เห็นแล้วนะครับ เราเห็นแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือ Fingo นะฮะ จิ้มเข้าไป เราก็จะเห็นแอปนี้ แล้วเสร็จแล้วเราไงครับ เราก็ อัปโหลดเลย แต่ของผมโหลดแล้วมันก็จะมีคำว่าเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้คือในส่วนของ Fingo แอป Fingo ที่เราต้องการโหลดนะครับ ทีนี้มาดูนะฮะผมจะตั้งค่าตรงนี้ให้รู้ว่าสัญลักษณ์สามตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออันนี้หนึ่ง สอง สาม ช่องหนึ่งนี้เรียกว่าช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ช่องสองนะครับ ผมใช้คำว่า หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้อ่าทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นช่องหนึ่ง สอง สามบ้างนะครับทำยังไง อ่านะช่องหนึ่งก็คือเราแตะช่องหนึ่งเลยครับ เราจะเห็น การเปิดนะเมนูต่างๆที่เราไม่ได้ว่าไม่ได้ปิดนะครับ เราจะเห็นอย่างนี้เราสไลด์ดูได้เลยแบบนี้นะครับ เราจะสไลด์ดูได้แบบนี้เลยนะครับแต่ทีนี้เราถ้าเกิดเราแตะอย่างเมนูนี้เราแตะนะครับตรงนี้แตะปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับหรือตรงนี้เขาปิด อันนี้คือเมนูของ Fingo นะครับ เป็นเมนู Fingo นะ เปิดดูจิ้มจิ้มดูได้นะซนๆหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่านะ ช่องสองเป็นยังไงบ้างเราแตะช่องสองแตะช่องสองปุ๊บมันจะกลับมาสู่เมนูของหน้าจอมือถือนะครับ เพราะนั้นมันสามารถที่จะกลับมาหน้าจอได้ง่ายๆ โดยเราแตะช่องสองนะครับ แล้วก็สไลด์ไปสไลด์มาได้นะ สไลด์ไปสไลด์มาได้ หรือจะไปเล่นนะ Facebook ก็ได้ จิ้ม Facebook มาอ่าแล้วเราก็มาแตะนะฮะช่องสองเหมือนเดิมเพื่อจะไปไลน์อ่าแตะไลน์ต่อ แล้วก็ กดช่องสองเหมือนเดิมนะเพื่อจะไปอะไรครับไป Fingo นะครับอ่าแล้วก็แตะช่องสองเหมือนเดิมนะฮะหรือไม่เราก็ไม่แตะช่องสองเรามาแตะช่องหนึ่งเลยก็ได้นะครับ แต่เราจะใช้อ่าเขาเรียกว่าอ่าเราต้องนะครับ สไลด์เอานะสไลด์เอานะฮะที่เปิดค้างไว้จะอยู่แบบนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการลบนะครับ แอปที่เราเปิดค้างไว้แล้วก็ ปัดขึ้นข้างบนเลยครับนี่ของ Android จะเป็นแบบนี้นะครับ ปัดขึ้นข้างบนได้เลยเนี่ย เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการไปที่ ไลน์ เราก็แตะตรง ไลน์ อย่างเงี้ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเราก็คุยงานได้ปกตินะครับ นี่นะครับเราคุยงานได้ปกตินะแบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะแตะช่องหนึ่งหรือช่องสองก็อยู่ที่เหตุผลและความจำเป็นนะฮะอย่างผมส่วนมากจะแตะช่องสองเป็นหลักนะครับ ก็คือพลิกไปพลิกมาแบบนี้มาที่ Facebook แล้วแตะช่องสองมาที่ ไลน์ ก็แตะช่องสองบางทีเราคุย ไลน์ อยู่นะ call room หรือเราโทรคุยกันอยู่เนี่ยแบบนี้นะครับเอ่อเราวางไม่ได้เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องวางครับ แต่เราแตะช่องสองเนี่ยแตะไปแตะมาเราดูเอ่ออย่างอื่นได้เราคุยไปได้นะฮะ ไลน์ไม่เป็นไรไม่วางนะครับโอเคแค่นี้นะครับฝนตกแล้วก็ขอยุติการแบ่งปันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ